คุณตำรวจค่ะตำรวจที่กาฬสินธุ์ช่วยดูหน่อยนะคะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถอ่ะผ่านถนนเส้นนี้มักจะมีคนนอนอยู่ริมถนนไม่ได้กลัวอะไรกลัวพี่เขาถูกรถชนค่ะยังไงล่ะยกขาขึ้นลอยฟ้าเลยนะ
เออ
บางทีก็อยู่ริมถนน
อา
บางทีก็อยู่กลางถนนเลย
อุ๊ย ๆ ๆ
โอ้และโดยเฉพาะกลางถนนเนี่ยจังหวะแซงน่ะถ้าคนเขาไม่เห็นน่ะทานโทษนะคะจะเหยียบเอานะคะจะถึงชีวิตเอานะคะแต่เขาบอกคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเห็นบ่อยผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อยืดสีฟ้าใส่กางเกงขายาว
อา
นอนอยู่ข้างถนนบ้างริมถนนบ้างเพจข่าวที่เอามาลงเขาเขียนข้อความไว้แบบนี้นะคะเขามีคลิปด้วยแล้วก็เขียนข้อความบอกตัวตึงประจำกุฉินารายณ์กาฬสินธ์นอนเล่นกลางถนนนอนเล่นกลางถนนไม่ได้นะคะไม่ใช่ที่นอนเล่นนะคะชาวเน็ตค่ะเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็แสดงความคิดเห็นบอกโอ้โหผู้ชายคนนี้เคยเจอเหมือนกันค่ะบางคนบอกว่าเห็นมานอนเล่นประจำเลย
อืม ๆ
น่าจะป่วยเขาเป็นห่วงนะคะก็เลยอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลด้วยเพราะว่าถือว่าอันตรายมากเลยบางคนบอกว่าแกไม่ปกติค่ะเจอทุกวันจ้านอนกลางถนนบ้างเตะบอลบ้าง
อ๋อ
โยนขวดบ้างเอาถ้าเตะบอลบ้างโยนขวดบ้างนี่เริ่มเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนนแล้วนะ
เออๆ ๆ ๆ ๆใช่
มีคนดุแกแล้วแต่ทำเหมือนเดิมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจเอาตัวไปไม่ถึงสิบนาทีแกก็กลับมาที่เดิมอีกเอ้าเราจะจัดการยังไงล่ะอย่างไรก็ตามมีคนแนะนำให้เอาตัวไปไว้ที่โรงพยาบาลนะคะไปรักษาน่าจะมีอาการป่วยทางจิตอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะเพราะถ้ามีอาการป่วยทางจิตอาจจะติดต่อญาติหรือถ้าไม่พบญาติจริงๆก็นำตัวไปรักษาไม่ได้เพื่ออะไรค่ะเพื่อตัวพี่เขาเองนั่นแหละนะคะจะได้อยู่แบบปลอดภัยค่ะ
เมื่อ